เจอห้านายโบกมืออยู่ข้างล่าง
ค่ะ
ต้องชมว่าบนฮอก็แบบสายตาดีมากนะ มองเห็นนะฮะถ้าไม่ทันเห็นกันนี่โอ้โหยุ่งเลยนะครับ นี่ฮะ ก็เลยหาจุดนะฮะเพื่อจะ นำฮอเนี่ย ลงไปให้ใกล้ที่สุดลงจอดแล้วก็รับขึ้นฮอนะครับ อ่า นี่แต่ว่าพอลงไปเนี่ย ต้องมีเจ้าหน้าที่นายหนึ่ง ลงไปเคลียร์พื้นที่แล้วก็เข้าไปหานะครับ นี่ครับ พอเคลียร์พื้นที่ได้เรียบร้อย หญ้ามันสูงเหลือเกินสูงท่วมหัวเลยนะฮะ อ พอเรียบร้อยหมดแล้วก็ ให้ทั้งหมดเนี่ยสิบเก้านายทยอยเดินออกมาจากป่า นะฮะ เคลียร์กอหญ้าก่อน
โหคือจริงๆก็ไม่ง่ายเหมือนกันนะคะ
ใช่
เพราะว่าพื้นที่ด้วยสภาพอากาศด้วยสภาพอากาศไม่ได้ดีเลยนะคะ
แล้วมันต้องแบบใบพัดนะของฮอใช่ไหมลมแรง
ใช่อันตราย คือจริงๆเห็นบอกว่าที่ขาดการติดต่อไปเนี่ยเป็นเพราะว่าตอนที่ลงพื้นที่ไปตอนนั้นเนี่ย สภาพอากาศพายุเข้าพี่อุ๋ยฝนตกหนักมันเลยแบบขาดการติดต่อไปเลยค่ะ
โอ้โห นี่นี่อ่าเปล่าหญ้าล้มล้มลงใช่ไหมหญ้ามันสูงมากอ่ะ
ใช่ใช่
เพื่อแหวกทาง นี่นอน
โอ้แล้วต้องใช้ตัวแบบล้มทับอย่างนั้นเลยอ่ะ
นอนทับเลย เออเพื่อแหวกทางให้กับ ทหารพรานนักรบค้างคาวดำสิบเก้านายเนี่ย
พอร้อยสามสิบเจ็ดชั่วโมงพี่อย่าลืมนะ
เขาอ่อนแรง
ใช่
เขาอ่อนแรง นี่เราจะเห็นค่อยๆพออ่ะให้สัญญาณเรียบร้อยว่ามาได้แล้ว
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อ่า
มามาแล้ว
ไม่ได้กินข้าวอะไรเลยฮะสามสี่วัน
ใช่ไหมคะ เนี่ย
อย่างมากก็คงได้แต่น้ำตามลำธาร
เออโอ้ยแล้วกระเป๋าก็
ใช่ไหม
ไม่ไม่เบานะ
เสบียงอาจจะหมดแล้วอ่ะ
คือเห็นว่ามีเตรียมเสบียงไปด้วยเหมือนกันแต่ว่ามันเป็นเสบียงเพื่อปฏิบัติภารกิจแค่ไม่กี่วันเองค่ะ
เออ
เพราะว่าภารกิจเขาคือไปหาพิกัด เสร็จแล้วก็แจ้งกลับมา
นี่พอมาถึงฮอนี่นะฮะ ทาง เจ้าหน้าที่ที่ไปรับเนี่ยหาเจอแล้วเนี่ยบอกโอ้โหกอดกันนะฮะแล้วบอกเลยเพื่อนกูมารับแล้ว
อ๋อ นี่นี่
ครบทุกคนนะสิบเก้าคน อันนี้ลืมเขาไม่ได้เลยนะชุด
นี่นี่นี่จังหวะนี้เลย
นี่ฮะ
นี่กูมารับมึงเนี่ยเมื่อกี้
คือชุดนี้เขาไปตั้งแต่แรกนะ
ยี่สิบสองอะค่ะ
เพราะตอนนั้นเราได้ข่าวแสดงว่าถ้าเกิดดูจากไทม์ไลน์อย่างเงี้ยน้อง
มันมีการข่าวมาแล้วอะ
แสดงว่ากัมพูชาเนี่ยเตรียม บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด เนี่ยจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด มาจอดแถวชายแดนไทยไว้แล้วมาจอดไว้ทำไม
ก็แสดง แสดงให้เห็นถึงเจตนาและความตั้งใจไหมคะเอาจริงๆพี่ตั้งแต่ขุดคูเลตแล้วไหมมาขุดคูเลตทำไม
อ่า